ไปลิ้นอยู่อ่างน้ำตงนำกันทุกคน มื้อนี้เนาะเป็นโอกาสดีพวกเราได้พากันไปเที่ยวอ่างน้ำตง ได้พากันไปกับครอบครัวเนาะก็ได้ขี่รถออกจากบ้านเนาะไปใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็ฮอดอ่างน้ำตงแล้วเนาะ ในระหว่างทางที่ว่าเราขี่รถไปหั้นก็ได้มีชมวิวบรรยากาศอะไรทำไมสวยๆงามๆ ได้มาฮอดอ่างน้ำตงแล้วตอนนี้นะก็ได้ขี่รถขึ้นมาเนาะตั้งแต่ทางใหญ่เนาะเข้ามาประมาณกิโลนึงอากาศดีเนาะวิวก็งามอีก พอมาฮอดเนาะพวกเราก็ได้มาเอาปีรถหลังจากนั้นไปจอดรถก็ได้ย่างเลาะขึ้นมาถึงเนาะแถวโซนที่พัก แล้วเราขึ้นมาถึงมันจะเป็นภูสูง แล้วเวลาเลี้ยวกลับคืนไปจะเห็นวิวอยู่อันแม่น้ำเนาะเวลาเลี้ยวกลับไปจะเห็นวิวสวยๆงามๆแบบนี้เลย
นี่เนาะก็แม่นอ่างน้ำตงอยู่บ้าน บ้านก็ห้วยเดือเมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์สามารถมาเที่ยวมาชมได้เด้อ นี่เลยบรรยากาศเดี๋ยวเอาบรรยากาศให้เบิ่งเด้อ อันนี้แม่นบรรยากาศทางถึงเด้ออยู่แถวบ่อนพักเนาะบ่อนพัก ว้าวบ่อนพัก วิวบ่อนพักลงเหลียวเบิ่งไปวิวงามวิวดีขนาดเลย
อันในช่วงที่ไปนี่เนาะมันประมาณปี สองพันยี่สิบสองเนาะก็เป็นเวลา สาม ปีแล้วที่ว่าดองคลิปนี้ไว้ซึ่งว่าบ่ได้ตัดแล้วก็บ่ได้เอาลงก็เดี๋ยวนี้เนาะมันก็น่าจะเปลี่ยนไปหลายตัวนี้มันเราลงมาอั่นบ่น้ำหั้นนะเลี้ยวขึ้นไปวิวก็ยังงามคือเก่า วันนี้นะวิวโคตรงามเลยได้ แล้วอั่นเราย่างมาก็น้ำก็เย็นเย็น หลังจากที่ว่าย่างไปย่างมาแล้วก็มานั่ง YouTube เนาะแล้วก็สั่งอาหารที่กินแล้วก็ได้อั่นพาหลานอ้ายกับหลานก็ลงไปลอยน้ำบึดหนึ่งแล้วก็ได้พากันกลับเนาะ อืมก็สิประมาณนี้ได้ อันแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ก็อยากไปอีกอยู่ใดแล้วสิหาเวลาไปอัปเดตเด้อว่าปัจจุบันเป็นแนวใดเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายอย่าลืมมาเที่ยวเมืองเฟืองหลายๆเด้อ